Don't touch my.
นะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาสู่เซิร์ฟเวอร์ เอ่อ อะไรนะ Survival นะฮะ โอเค เมื่อกี้ลืมชื่อ เดี๋ยวนี้อากาศหนาวนะ เป็นไข้นิดหน่อยถ้า <coughs> นั่นไง ออกมาเลย ถ้ามีเสียงกุกกุกกักกักอะไรกวนก็ขออภัยด้วยนะ อ่ะ แล้วนี่ใครเนี่ย ใช่แม่ง เดี๋ยวเราไป ไปดูกันเลยครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมก็สอนวิธีเข้านะ โอเค มาดูกันต่อ โอเคนะฮะ อย่างแรกที่นี่เลยนะ นี่ ที่นี่นะ เห็นที่ซื้อของครับ นี่ ถ้าสมมติว่าเราก็เอาไอ้ไวท์โคนี้แล้วก็คลิกไปสองครั้งแบบนี้ครับ มันก็ได้ของมาครับ สมมติว่าเราอยากได้นี้ แล้วก็คลิกสองครั้งครับ คลิกแบบยำเหมือนกับเราคลิกเมาส์ double click อะครับ เป็นแบบปุ๊บปุ๊บแบบเนี้ย โอเคนะ ส่วนนี้ก็เป็นหัวนะ ผมขอซื้อหัวไอ้นี่แล้วกัน เอามาใส่เอา เอาใส่เล่นๆนะ โอเค โอเคนะ ส่วนด้านบนก็เป็นที่ขายของนะ เราก็ไปหาตังเองเพราะผมก็ไม่ไม่ค่อยแน่ใจนะครับ นี่ครับ ก็ ฝั่งนี้มันคืออะไรผมก็ไม่รู้ น่าจะเป็นที่ ขายมั้งครับ ปึ๊บปึ๊บลองดูก่อน อ๋อ มันน่าจะเป็นที่ขายมั้ง ไม่รู้ครับ โอเค พาทัวร์ก่อนนะ เดี๋ยวก็สอนวิธีสมัครนะครับ กี่นาทีแล้วเนี่ย เพิ่งสองนาทีนะฮะ ส่วนนี้ก็เป็นที่วาร์ปครับ นี่ก็ พี วี พี ครับ เรียกเอาได้ฮะว่าจะเกิดที่ไหนเพื่อ การการดักตีนะฮะ โอ้ เฟล ไปกระโดดข้ามให้ดูหน่อย ส่วนนี้ก็ อะไรก็ไม่รู้นะ เอ้า ทำไมเฟลอะสงสัยว่า เจอคนไม่หลอกเลย ฝั่งนี้คืออะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน ฝั่งนั้นน่าจะเป็น Survival นะฮะ โอเค ลองทัวร์รอบๆหมดเลยดีกว่า ฝั่งนี้น่าจะเป็นการเอออะไรเนี่ยไม่รู้ข้ามป้ายแม่งเลยไม่ต้องอ่านขี้เกียจ โอ้ย ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรแบบนี้ก็ขออภัยด้วยนะ ส่วนนี้ก็เป็นเอ่อกฎนะฮะนี่ ห้ามอะไรอะไรก็ อะไรแบบนี้นะ ก็เข้ามาอ่านกันได้นะส่วนนี้ก็เป็นเอ่อเรียกว่าความสามารถว่าเราก็เปลี่ยนอะไรอะไรยังไงนะฮะเป็นแบบถ้ากลับเนี่ยก็พิมพ์คำว่าสปา ดูเงินก็ หมายอะไรก็ไม่รู้ แล้วแต่กล่อง อะไรก็ไม่รู้ โอเคเดี๋ยวเราไปดู วิธีการ สมัครครับ ไปกันเลย ขั้นแรกนะเปลี่ยนชื่อ เป็นชื่อเป็นอะไรก็ได้ฮะ ที่ว่าคิดว่ามันไม่ซ้ำ แต่ว่าห้ามตั้งชื่อว่าสตีฟนะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับมีคน สมัครไปแล้วแน่นอน เนี่ยก็ ผมก็เขียนว่าไง K U T A M A S A แล้วก็ K I โอ้ยผมลืมนะผมลืมบอกว่าห้ามเว้นวรรคนะฮะ เว้นวรรคเนี่ยทำไม่ได้ครับผม ตั้งชื่อมั่วมั่วซั่วเข้าไปฮะ เป็นแบบมั่วเลยอะครับโอเค ต่อไปก็เข้าที่เสือนะฮะ โอเค โอเคนะฮะวิธีการสมัครก็ เขียนเข้าไปเลยครับว่าจะเอาสมัครอะไร ให้ ประมาณห้าตัวขึ้นไปนะแบบหนึ่งสองสาม สี่ห้า แบบนี้ กดเข้าไปอีกมันก็จะให้พิมพ์อีกครั้งเพื่อเป็นการยืนยันนะฮะ โอเค เสร็จแล้วครับผม นี่ครับวิธีง่ายๆ เห็นไหม ง่ายจริงครับผม นี่ครับ ก็ เซิร์ฟนี้กะ respawn ทุกสามสิบนาทีนะฮะเพื่อกัน ความ lag ของเซิร์ฟนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว โอเค bye ครับผม ลาก่อน